เรียกว่าจับคู่กันปังตั้งแต่เล่นละครด้วยกันมาสำหรับคู่ขวัญสุดน่ารักอีกหนึ่งคู่ค่ะเข้มหัสวีร์และนางเอกสาวคนสวยมุกดานรินทร์รักษ์
ล่าสุดก็มีโมเมนต์ดีต่อใจที่แฟนๆรอคอย เพราะเป็นวันเกิดของหนุ่มเข้มหัสวีร์ทั้งทีดาก็ไม่พลาดค่ะที่จะร่วมอวยพรวันเกิดเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพสุด
มุก โดย
exclusive คู่กับหนุ่มเข้มหัสวีร์งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามากดไลค์และร่วมอวยพรให้กับเข้มหัสวีร์กันอย่างมากมายค่ะ
โดย
ทางช่อง DN2Party ก็ขอร่วมอวยพรสุขสันต์วันเกิด เข้มหัสวีร์ขอให้มีแต่ความสุข มีผลงานอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จดังๆปังๆเลยนะคะ
มีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกัน หรือไม่มีวันเลยบางที่ฉันไม่เคยจะกลับมันได้เลย
พี่อ้ำร้องเพลงดีที่สุด ดีว่าของเมืองไทย ดีว่าของเมืองไทยฮะ ดีว่าของเมืองไทย
เอามือเดี๋ยว
เอาอย่างนี้นะไล่เรื่องเลย
เอาดีๆเขาถามว่าอะไร
พี่อ้ำร้องเพลงเพราะไหมคำถามใช่ไหมอันนี้ยังไม่เกี่ยวกับเงินนะ <laughs> บ้าใครจะแบบเห็นเงิน เป็นที่ตั้งบ้าหรือเปล่า
เอาพูดไป
ครับ พี่อ้ำถามว่าพี่อ้ำร้องเพลงดีไหม ถ้าไม่มีเจนนิเฟอร์คิมนะ พี่อ้ำคือดีว่าเบอร์หนึ่งของเมืองไทย โอ้โห พี่ให้มาใต้โต๊ะ ให้มาใต้โต๊ะ พอมาก พอเลย พอมาก ผมรูดซิปแล้วนะ รูดซิปเรียบร้อยนะ
3 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 40 50 60 70 80 90 100 100 ใบ
แล้วทุกคนเชื่อไหมว่านี่คือแบงค์พันนะฮะ เอานับอีกทีแล้วนับอีกที
มา
นับแบบเร็วๆตามึงอ่ะจ้องที่เงินเลยตาจ้องที่เงินเลยพร้อมนะ
โอเค โอเค โอเคโอเคโอเค อ่ะพร้อม
พร้อมหนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
แข็ง
เปรี้ยว ไอ
ว่าเธอคิดอะไรอยู่ ว่าตามกิเลสในหัวใจคิดอะไรอยู่ ให้สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ ก็ลองไปค้นไปหาให้มันเจอ
โอ๊ยกดไม่ปล่อย
ที่เธอฝัน ขยับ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 เข้ามาไวไว ตั้งวงละเอาไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลาไปดูอย่างไร ข้างรั้วให้เพื่อนมันโผล่หัวไปดูข้างในก็เข้าไปดูว่าอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินหมาเห่าให้รีบออกมาไวๆเอาจ๋าดูหมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด
น้องเล่นด้วยแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. อ่ะ ขอให้มีความสุขมากอ่ะพูด อ่ะอวยพรตัวเอง
ขอโทษขอโทษ
แอลกอฮอล์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษขอโทษ
เป็นไงคะขอให้น้องมีความสุขมาก
ครับ
แข็งแรงหน้าตาดูดีดูหล่อมากๆแล้วขอน้องแบบว่ามางานพี่อ้ำอ้ำ ตลอดไปเย้ สัญญาไหมว่าจะมางานพี่ตลอดเนี่ยสัญญาไหมพูดก่อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ วันเกิดเข้มครับ เราไม่ดีลงานกันตรงนี้เนาะ งานพี่เข้มไปอยู่แล้ว
ฟรีด้วย
อยู่นิ่งๆให้ถ่ายรูป
คำถามคือเมื่อไหร่จะดับ
เอาเถอะไม่มีใครกินอยู่แล้ว
จะแดงไปเหี้ย
ยังเหลืออีก เหลืออีก เหลืออีก ยังไม่หมด
เอาแต่ลมได้ไหมน้ำลายไม่ต้อง
ให้พี่หนิงอวยพรด้วย
เค้กนี้ให้พี่อ้ำกินเลยครับ
จะมีหนึ่งใจให้ไปเธอสองรักฉันเขาและฉัน
ฝันไปหรือเธอ
มีใครยอมทนมันไหม
ลืมตาตื่นมาสิ่งที่เธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้
หรือสักทีเธอเอาสักใจ
เปิดตัวนักร้องใหม่
หอมหอมแอลกอฮอล์
ขอโทษ
แอลกอฮอล์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย
ขอให้น้องมีความสุขมาก แข็งแรงหน้าตาดูดีดูหล่อมากๆแล้วขอน้องแบบว่ามางานพี่อ้ำอ้ำตลอดไป
Happy birthday to you เธอค่ะ แกแล้วค่ะ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday พอแล้วนะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ